Oh. Happy birthday! <laughs> come on 오, 너무 좋다. ทำผมมาสีเดียวกันดิทำส้นตีนเลยเหรอพี่ไหนกันพี่ไหนก่อนหือหือให้กูออกก้อมาอ๋อได้ได้ไได้วันนี้วันนี้วันวานทุกคนอ๋วีสามีกออก้ออเทคไหมป้อเทงไหมขอขอให้มอว์มีความสุขมีแฟนความขอให้มอว์มีความสุขมากๆมีเมีย โมมึงถือสองานดิกูอยากรู้รใครเป็นคนคิดเรื่องแต่งโมแล้ถุงมาจากไหนอะอฤศจยไม่ใช่เรื่องอย่างดีๆอย่างเนี้ยกู ทำไมร้องอย่าี้ทำไมเลยฝาดไอสี้เปอะไรต่อตัวตูลวะมันเล่นไปหมดว่าเป็นอะไรนใส่ของให้พ้อมอ่ะกำลังจะบอกเลยว่าแถมมาใช่ไหมแล้วเราก็ชอบชอบก็เาไม่ชอบเลก็เราพูว่าไม่ชอบดูดยงไม่เล่น้อะสบายเหรอทำไมมันเล่นใหญ่ตัว นี่เมียเรียกเมียเรียกให้ร่วะเมเลยกให้จา่ลาปหรเาจะพอข้างสองข้างมันสั้นมึงก็เอาสายออกีปับโ่นี่เมียดูแลอย่างดีน่คจิ้นไม่ได้จิ้นแค่นอกจอนะเขาบอกเขาปรับกนเลยว่าไปคืนเถอะวะถ้ามันลำบากจะใส่ขอบนี้จริงสีฟ้าเลยหรอทไมอะเดีไวบอกไม่ชอบไม่ชอบเาพูดแีไม่